สบายดี สวัสดีครับผม นะครับมื้อนี้บ่าวเส็งกา มีโอกาสเนาะย่างนะครับย่างมาชมบรรยากาศ อ่ายามมื้อแลงนะครับ ปกติแล้วจะบ่ค่อยได้ถ่ายเนาะยามมื้อแลงค่ำๆแบบนี้นะครับ อ่ามื้อนี้มีโอกาสมาถ่ายตอนยามค่ำๆลองเบิ่งบรรยากาศนะครับ อ่าจะได้ยินเสียงจักจั่นเนาะนะครับเสียงจักจั่นก็เริ่มฮ้องแล้วนะครับ อ่านี่ก็เป็น บรรยากาศสวนข้าวโพดนะครับสวนข้าวโพด หลังจาก เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ อ่าก็เลยมี กล้วยแน่นะครับ มีต้นกล้วยน้ำนะครับ อ่ามีกล้วยน้ำ มีปลูกต้นเงาะน้ำแน่ กาแฟแน่นะครับปลูกผสมผสานกันไปนะครับ อ่านี่ก็เป็นข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดนะครับ ปลูกอ่าได้ น่าจะได้ เกือบจะเดือนหนึ่งเนาะเพราะว่าช่วงนี้ อ่าบ่บ่แม่นหน้าฝนเนาะหน้าฝนใกล้จะหมดแล้วนะครับ อ่าก็จะบ่ค่อยงามนะครับบ่ค่อยงามตอน เหมือนกับปลูกตอนชุดที่แรกเนาะนะครับ เป็นข้าวโพดข้าวโพดอาหารสัตว์เนาะ ข้าวโพดเหลืองนะครับ ให้น้องหมูน้องเป็ดน้องไก่ก็ว่ากันไปเนาะนะครับผม อันนี้ก็บ่แม่น อ่าของ ของอันน่ะของ <coughs> ของพันธุ์ของอ่าหกสามสามเนาะนะครับ เป็นพันธุ์หกสามสามนะครับ อ่า ก็ค่อนข้างจะสู้กับ สภาพอากาศบ้านเฮานะครับ เหมาะสมนะครับผม ส่วนมากแล้วก็สวนบ้านเฮาก็ ไทบ้านเนาะในไทบ้านนะครับ จะ ปลูกผสมผสานกันไปนะครับ อันนี้ก็เป็น กล้วยเนาะกล้วยน้ำว้านะครับ ผม กล้วยน้ำว้านะครับ ปลูก อ่าเป็นเป็นแถวนะครับ เป็น ทิ้งช่วงระยะห่างประมาณ ห้าหกเมตรนะครับ ก็เลยปลูกข้าวโพดน้ำแน่ปลูกเงาะน้ำแน่นะครับ เพื่อว่าอ่าหลังจาก ต้นกล้วยเนาะต้นกล้วยนะครับ หลายปีแล้วก็มีเงาะนะครับต้นเงาะขึ้นมานะครับ อ่าก็มีกาแฟน้ำได้นะครับเห็นว่าเขา ปักไม้ไม้ไว้นะครับต้นกาแฟนะครับผม อ่าบ้านเฮาก็อากาศค่อนข้างจะดีนะครับ ค่อนข้างจะดีเลย เหมาะกับการปลูกกาแฟนะครับผม กาแฟทางบ้านเฮาก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเนาะนะครับ มีชื่อเสียงเลย ฮอดระดับโลกพุ่นได้พี่น้องนะครับกล้องฮอดระดับโลกพุ่นเด้อกาแฟ ทางสปปเฮาเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นเงาะนะครับเนาะ อ่าเงาะปลูกอ่า ปลูกครบรอบครบรอบปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้เขาเจ้าก็จะ จงทางเนาะจงทางไว้ให้เขาเจ้าเที่ยวไปสวน ทางนานะครับ อาจะเห็นต้นกล้วยน้ำว้าก็ปลูก ได้กินไปแล้วเนาะกินไปแล้วก็มีนะครับบางต้นก็ยังมันได้กินอยู่ ถ้าเป็นหมากเป็นกล้วยอยู่นะครับ อ่าบรรยากาศค่อนข้างจะเริ่มจะหนาวเนาะนะครับบ้านบ้านเฮาค่อนข้างจะหนาวแล้ว นะครับค่อนข้างจะหนาวแล้วนะครับตอนนี้รู้สึกว่า น่าจะอยู่ยี่สิบองศานะครับ ยี่สิบองศาเด้อนะครับ ข้าวโพดก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะบ่ได้ใส่ปุ๋ยก็บ่ได้ไถ นะครับอ่า บ่ได้ใส่ปุ๋ยก็บ่ได้ไถนำนะครับปลูกธรรมชาติเลยนะครับอันนี้เขาเจ้าอ่าเก็บเกี่ยวแล้วแล้วก็ อ่ากำจัดเนาะกำจัดหญ้านะครับ อ่าก็เลยว่าปลูกชุดที่สองค่อนข้างจะบ่ค่อยงามนะครับ เพราะว่าทิ้งช่วงหน้าฝนแล้วนะครับ อ่านะครับเป็น ด้วงเนาะด้วงหรือหนอนนะครับหนอนบ้งนะครับ ของพืชข้าวโพดนั่นเอง นะครับ จะบ่ค่อย บ่ค่อยได้แตกเหมือนกับอ่าปลูกช่วงเดือนเมษาเนาะเมษาพฤษภานะครับช่วงนั้น ปลูกพืชก็ค่อนข้างจะงามช่วงนี้บ่แม่น บ่แม่นช่วงก็ปลูกได้อยู่แต่ว่าฝนทิ้งช่วงไปแล้วก็บ่ค่อยงาม ก็พอได้กินอยู่นะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเด้อนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังนะครับ ระยะห่างก็ส่ำกันเนาะประมาณ เจ็ดสิบเซนนะครับเจ็ดสิบเซนนะครับความห่างของแต่ละต้น ข้าวโพดนะครับผม มาเบิ่งต้นมะฮุ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งต้นมะฮุ่งต้นนี้พี่น้อง โอ้ยบักฮุ่งบ้านเฮาก็ พี่น้อง ค่อนข้างจะ อ่าปลูกด้วยธรรมชาติเนาะอันนี้ก็เฮาบ่ได้ปลูกดอกเพราะว่ามันเป็น อ่า ออกตามเป็นป่าเป็นสวนเก่าๆเนาะสวนเก่าเฮาปลูกปีสองปีมันก็ มีเบี้ยมีหยังแล้วก็เกิดเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติ นะครับมะละกอนี่ก็แต่ว่ามะละกอพื้นบ้าน นะถ้าสุกมากก็หวานหวานพี่น้อง นะครับ อ่าเพื่อกิน หมักสุกนั่นเองนะครับค่อนข้างจะหวานทางในจะปุ้งนะครับผม อ่าหลายๆปีนะพี่น้องนะครับอันนี้ได้สามปีแล้วนะครับ อ่า ฮอดสิบปีเด้อ นะมะละกอหรือบักฮุ่งบ้านบ่าวเส็งนะครับ อายุฮอดสิบปีพุ่นเด้นะครับสิบปลายปีก็มี นะครับเดี๋ยวมีโอกาสบ่าวเส็งจะถ่ายให้เบิ่งนะครับสิบปลายปีก็มี นะครับอืมเพราะว่ามันบ่เป็น พันธุ์ที่เขาจะปลูกกันเนาะปลูกเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะค่อนข้างจะ อ่า กุ้มดนนะครับ อ่านะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศเป็นผาหลวงเนาะนะครับผาหลวงนะครับ เห็นว่า อ่าท้องฟ้าก็ ค่อนข้างจะมีเมฆเนาะมีเมฆอยู่นะครับบรรยากาศเริ่มจะ เริ่มจะหนาวปกคลุมแล้วนะครับ อ่าคลุมโดยหมอกแล้วนะครับผม อ่านะครับเป็น ไร่ข้าวโพดหรือไร่มะพริกเนาะไร่มะพริกนะครับผม พูดถึงกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้าบ้านเฮาก็ ค่อนข้างจะถูกมากเลยนะครับ ประเภทว่ากล้วยเนาะนะครับ อ่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยก็หวีหนึ่งนะโดยประมาณหวีหนึ่งตอนนี้อยู่ อ่าช่วงนี้เนาะยังเป็นที่ค่อนข้างจะหลายนะครับ อ่าหวีหนึ่งห้าพันกีบนะครับ หวีหนึ่งห้าพันกีบเด้อนะครับกล้วยน้ำว้าหวีบักใหญ่นะครับ มันงามๆเลยนะครับ อ่าถ้าว่าบ่ค่อยงามเนี่ยก็สี่พัน สามพัน นะครับก็ว่ากันไปเนาะในค่าซื้อนะครับ อืมท่านั้นแรกก็เป็นกล้วยที่ปลูกค่อนข้างจะง่าย และราคาก็ ค่อนข้างจะ อ่าบ่ค่อยได้ราคาปานใดเนาะนะครับถือว่าถูกเลยแหละนะครับ อ่าท่านั้นแหละเขาเจ้าก็ปลูกกล้วยจะบ่ค่อยเลือกดิน นะครับอ่าบ่ค่อยเลือกดินปลูกง่ายนะครับ นะอีกจักหน่อยเขาเจ้าก็ มีการพ่นยาเนาะกำจัดหญ้านะครับ กำจัดหญ้าแล้วนะครับ แล้วก็รอ รอเก็บเนาะนะครับรอเก็บครับ ข้าวโพดบ้านเฮาก็ประมาณนี้เนาะบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ไถนะครับมีแต่กำจัดหญ้าอย่างเดียว นะครับเพราะว่าดินค่อนข้างจะ อุดมสมบูรณ์เนาะนะครับอุดมสมบูรณ์เลยเบิ่งต้นกล้วยพี่น้อง นะต้นกล้วยบักใหญ่ๆบักสูงๆพี่น้องเอ้ย อ่ายังสูงแฮงเนาะบ่ได้สุดเลยนี่ นะยังสุดอยู่นะครับยังทางกันติ๊กๆนะครับประมาณนี้เนาะพี่น้องหวีหนึ่งห้าพันกีบเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ นะครับว่า หวีหนึ่งห้าพันกีบเนาะนะครับ อ่าค่อนข้างจะถูกเลยนะครับ หวีห้าพันกีบนะครับ อันนี้จักหน่อยเขาจะก็จะได้ตัดเลยเนาะ ตัดขายกันแล้วนะครับ กล้วยนี่ปลูกง่ายนะปลูกง่ายนะครับ แล้วก็บ่ค่อยเลือกดินนะครับบ่ค่อยเลือกดินเลย ปลูกจั่งใดก็ได้กินนะครับผม อ่าบ้านเฮาก็ปลูกกล้วยน้ำว้าแล้วก็ อ่ากล้วยโรตีเนาะนะครับกล้วยโรตีนะครับกล้วยโรตีก็ค่อนข้างจะราคา บ่ปานใดเนาะสูสีกับกล้วยน้ำว้านะครับผม นะครับผมเอามื้อนี้บ่เซ็งกับบรรยากาศส่ำนี้เนาะฝากพี่ฝากน้องนะครับ บรรยากาศยามแลงๆค่ำๆฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับสำหรับติดตามให้กำลังใจบ่าวเส็งนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบ่าวเส็งเด้อนะครับ จะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะนะครับขอบคุณหลายๆครับ